รายได้จากภาษีนำเข้าพุ่งทำลายสถิติ Bitcoin จะได้กำไรจากความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจนี้หรือไม่ ขณะที่เงินทุนในสหรัฐเทกระจาดใส่อีเธเรียมอย่างบ้าคลั่ง แล้วนักลงทุนควรทำตามดีไหม ตามร่างกฎหมาย crypto สำคัญผ่านสภาเรียบร้อย สหรัฐขึ้นแท่นผู้กำหนดทิศทางกำกับดูแล crypto ระดับโลก Bitcoin Hyper โตแบบก้าวกระโดด นี่คือการเร่งพัฒนาหรือแค่นวัตกรรมปลอมกันแน่ สถาบันถือครอง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายย่อยแค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดกำลังแตกเป็นสองฝั่ง ใครกันแน่ที่พูดไม่หมด เหรียญสายแปลกหายเงียบในช่วงพีค แต่ทำไม Coinbase ยังขึ้นแท่นอันดับหนึ่งในช่วงตลาดกระทิง ปากีสถานจับมือเอลซัลวาดอร์ร่วมศึกษาและพัฒนา bitcoin ทำ ไอ เอ็ม เอฟ ร้อนๆหนาวๆ ไอ เอ็ม เอฟ ปฏิเสธไม่ให้เงินอุดหนุนเหมือง crypto ปากีสถานตอบกลับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจัดการเอง รู้ข่าวสาร crypto ก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat บี ที วี Thailand วันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี crypto รายวันกับดัชชี่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ แล้วเรามาดูข่าวสารในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการ crypto กันค่ะ กระทรวงการคลังสหรัฐเพิ่งปล่อยข่าวใหญ่ค่ะ ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานโยบายภาษีตอบโต้ของรัฐบาล Trump เรียกได้ว่าโกยรายได้อย่างมหาศาล เฉพาะของครึ่งปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ รายได้จากภาษีนำเข้าทะลุ แปดสิบเจ็ดจุดสอง พันล้านดอลลาร์ โดยในเดือนมิถุนายนค่ะ เพียงเดือนเดียว สามารถทำเงินได้ถึง ยี่สิบหกจุดหก พันล้านดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดตลอดกาลค่ะ และรายได้ส่วนใหญ่เกิดจากการเก็บภาษีขั้นพื้นฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ และภาษีเพิ่มเติมในอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งรวมกันแล้วมากกว่า ยี่สิบแปด พันล้านดอลลาร์ค่ะ และทั้งปีคาดว่ารายได้จากภาษีจะทะลุ สามร้อย พันล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงสุดในรอบร้อยปี แต่ก็อย่างที่รู้กันค่ะ เหรียญมักมีสองด้านเสมอ ภาษีสูงส่งผลให้ต้นทุนการนำเข้าสินค้าสูงขึ้น ทำให้ครัวเรือนอเมริกันโดยเฉลี่ยต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อปี และยังไม่นับความเสี่ยงที่อาจจะฉุดการเติบโตของเศรษฐกิจโลกค่ะ และกดดันเงินเฟ้อให้กลับมาอีกครั้ง ทำให้นักลงทุนหลายรายค่ะ เริ่มกลับมาหา bitcoin ทำให้นักลงทุนหลายรายเริ่มหันมาหา bitcoin เพื่อเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ส่งผลให้ความต้องการอาจเพิ่มขึ้นค่ะ และราคาก็พุ่งตาม ในขณะเดียวกันค่ะ ภาวะเศรษฐกิจโลกก็ได้ชะลอตัว อาจทำให้นักลงทุนระวังความเสี่ยงมากขึ้น และนำไปสู่ความผันผวนในตลาด อีกปัจจัยหนึ่งค่ะ คือเงินดอลลาร์อ่อนตัวจากนโยบายภาษี อาจทำให้ความต้องการในสินทรัพย์ทางเลือกอย่าง bitcoin สูงขึ้นอีกด้วย และสรุปคือภาษีนำเข้าจะกลายเป็นแหล่งรายได้มหาศาลของรัฐบาลก็จริงค่ะ แต่ก็สร้างความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจเป็นโอกาสของ bitcoin ในฐานะที่หลบพายุ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีความเสี่ยง ช่วงนี้นักลงทุนสถาบันในสหรัฐแห่กันเข้าซื้อเอเธเรียมกันอย่างหนักค่ะ ดัชนีพรีเมียมของ Coinbase ก็พุ่งแรง บ่งชี้ได้ว่าเงินทุนฝั่งอเมริกากำลังดันราคากันอย่างจริงจัง ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาค่ะ ราคากับพรีเมียมขยับขึ้นไปพร้อมกัน โดยเฉพาะกลางเดือนกรกฎาคมค่ะ ที่ราคาได้พุ่งทะลุ สามพันหกร้อย ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นว่าเม็ดเงินจากฝั่งสหรัฐเข้ามาเร็วและแรง และข้อมูลบนเชนก็ยังเผยค่ะว่าวาฬสองรายสะสม อี ที เอช จำนวน สองแสน เหรียญผ่าน Falcon X และ Kraken รวมมูลค่า หกร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ นับเป็นการเข้าซื้อที่แม่นยำและทรงพลังค่ะ เงินทุนที่ไหลเข้าสู่ Ethereum Spot อี ที เอฟ ก็ทำสถิติได้สูงเช่นกัน เป็นแรงหนุนสำคัญของตลาด และในขณะเดียวกันระบบนิเวศของ Layer ทู ก็แข็งแกร่งค่ะ ที วี แอล เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ภายใน เจ็ด วัน ตลาดตอนนี้ยังไม่แสดงสัญญาณฟองสบู่ และการพักฐานระยะสั้นจึงไม่กระทบต่อภาพรวมการขึ้นระยะยาว นักลงทุนสามารถใช้จุดแนวรับและดัชนีพรีเมียมเป็นเกณฑ์การตัดสินใจ แต่ก็อย่าลืมระวังความเสี่ยงช่วงที่ตลาดเกิดโฟโม่ด้วยค่ะ ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ราคา bitcoin ยังพุ่งไม่หยุด จนถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมค่ะ ราคาได้พุ่งทะลุ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ เป็นจุดสูงสุดใหม่ของปีนี้ และพร้อมกันนั้นอัตราค่าใช้เงินทุนหรือ Funding Rate ก็พุ่งจาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ในช่วงต้นเดือนมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ Funding Rate ที่สูงบ่งชี้ว่าตลาดฝั่งขาขึ้นหรือฝั่งลอง พร้อมจ่ายค่าพรีเมียมเพื่อถือสัญญา เป็นแรงหนุนให้กับราคา bitcoin ยิ่งไปต่อค่ะ และอีกปัจจัยที่ช่วยหนุนราคาคือข่าวดีต่างๆ เช่นความคืบหน้าทางกฎหมาย crypto ในสหรัฐ นโยบายที่เอื้อต่อ Stablecoin และ อี ที เอฟ และข้อมูลเงินเฟ้อที่ลดลง แม้ว่า Funding Rate ในตอนนี้จะสูง แต่หากยังพุ่งต่อก็อาจเกิดแรงขายทำกำไรตามมาเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามจากภาพรวมแล้วค่ะ แนวโน้มของตลาดยังเป็นขาขึ้น และ Bitcoin ยังมีลุ้นที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ในระยะสั้นค่ะ โปรดกดไลค์และกดติดตามค่ะ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการ crypto บล็อกเชนและเหมืองขุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ หลังจากศึกรุกรับด้านกฎหมาย crypto ในสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ ในที่สุดค่ะร่างกฎหมายสำคัญด้าน crypto อย่าง Genius Act Clarity และ Anti-ซี บี ดี ซี ก็ได้ผ่านการรับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดย Genius Act ได้มุ่งเน้นการควบคุม Stablecoin และสามารถเข้าไปอยู่ในระบบเงินสำรองของสหรัฐได้ ส่วน Clarity Act ค่ะ คือการวางกรอบกฎหมายอย่างเป็นทางการให้กับแพลตฟอร์ม crypto ส่วน Anti-ซี บี ดี ซี Act คือการควบคุมเหรียญความเป็นส่วนตัวหรือ Privacy Coin ค่ะ และสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือ ซี บี ดี ซี ซึ่งสามบทกฎหมายนี้เปรียบได้กับไตรภาคแห่งความโปร่งใสค่ะ และตอกย้ำถึงเจตนารมณ์ของพรรครีพับลิกัน ที่ต้องการผลักดันอุตสาหกรรม crypto ให้เดินหน้าเข้าสู่ระบบที่มีการกำกับดูแล และในขณะเดียวกันค่ะ ก็ได้เผยให้เห็นถึงความแตกต่างในด้านแนวคิดอย่างชัดเจน ระหว่างสองพรรคการเมืองหลักของสหรัฐ อย่าคิดว่าโดนัลด์ Trump จะเอาแต่สร้างกระแสใน X ค่ะ เพราะเขาได้เตรียมลงนามรับรองร่างกฎหมายเหล่านี้อย่างเป็นทางการในวันศุกร์ตามเวลาของโซนตะวันออกของสหรัฐ และได้ผลักดันกฎเกณฑ์ crypto อย่างจริงจังสไตล์ hardcore ค่ะ
On this vote, the ayes are two hundred nineteen and the nays are two ten. The bill is passed. Without objection, a motion to reconsider is laid on the table.
Pursuant to Clause twelve A of Rule one, the chair declares the House in recess, subject to the call of the chair.
เส้นทางการผลักดันร่างกฎหมายทั้ง สาม ฉบับนี้เรียกได้ว่าไม่ง่ายเลย ในคืนวันที่ สิบหก กรกฎาคม สภาผู้แทนราษฎรมีมติผ่านการลงคะแนนในขั้นตอนเบื้องต้น โดยคะแนนที่เฉียดฉิว สองร้อยสิบเจ็ด ต่อ สองร้อยสิบสอง นับเป็นการลงคะแนนที่ใช้เวลายาวนานที่สุด นับตั้งแต่มีระบบโหวตอิเล็กทรอนิกส์ รอบแรกของการลงมติถูกคว่ำ เพราะมีสมาชิกพรรครีพับลิกันบางส่วนไม่เห็นด้วย แต่เมื่อ Trump ลงมาคลี่คลายข้อขัดแย้งด้วยตัวเองทำให้กลุ่มอนุรักษ์นิยมในพรรคและผู้นำพรรคสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ ในที่สุดร่างกฎหมายจึงสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่น โดยในเช้าวันนี้ Bitcoin ได้พุ่งทะลุ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจากจุดต่ำสุดก่อนหน้าเกือบ สามเปอร์เซ็นต์
เมื่อร่างกฎหมายทั้ง สาม ฉบับผ่านอย่างเป็นทางการ ตลาด crypto ของสหรัฐก็เข้าสู่ยุคแห่งความชัดเจนในเชิงของกฎหมายค่ะ Genius Act ได้มอบสถานะทางกฎหมายให้กับ Stablecoin เช่น Circle และ Tether สามารถดำเนินธุรกิจได้มั่นใจยิ่งขึ้น และนักลงทุนสถาบันก็กล้าเข้ามามากขึ้น Clarity Act กำหนดกรอบกฎหมายที่ชัดเจนให้กับแพลตฟอร์ม crypto ทำให้สถาบันการเงินแบบดั้งเดิมสามารถเข้าร่วมได้โดยไม่ลังเล ส่วน Anti-ซี บี ดี ซี Act ค่ะมุ่งควบคุม Privacy Coin และ ซี บี ดี ซี แม้ Privacy Coin จะต้องระวังมากขึ้น แต่ก็เข้าสู่กรอบที่ชัดเจนและโปร่งใสมากขึ้นเช่นกัน โดยรวมแล้วค่ะ กฎหมายชุดนี้ช่วยดึงดูดเงินทุนเข้ามาสู่วงการ ส่งเสริมให้นวัตกรรมและทรัพยากรด้านเทคโนโลยีไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทำให้สหรัฐอาจจะกลายเป็นผู้นำด้านการกำกับดูแล crypto ในระดับโลก และประเทศอื่นๆ อาจต้องเริ่มเดินตามจังหวะของอเมริกาในไม่ช้าค่ะ เมื่อวานนี้ตลาด crypto กลับมาร้อนแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ มูลค่ารวมของตลาดได้พุ่งทะลุ สี่ ล้านล้านดอลลาร์ Stablecoin พุ่งทะลุ สองแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์ ส่วน Meme Coin ก็พุ่งขึ้นถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทะลุ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ ส่วน Ethereum ก็เดินหน้าขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ จากการเข้าซื้อของสถาบันและเม็ดเงินจาก อี ที เอฟ และในขณะเดียวกันค่ะ Sharklink Gaming ก็ผงาดขึ้นมาเป็นบริษัทที่ถือครอง อี ที เอฟ มากที่สุดในโลก แซงหน้า Ethereum Foundation ด้วยการถือครองกว่า สองแสนแปดหมื่น เหรียญ แต่ท่ามกลางกระแสนี้แพลตฟอร์มน้องใหม่ในโลก crypto อย่าง Bitcoin Hyper ก็เข้ามาเติมเต็มพลังให้กับ Bitcoin ค่ะ ด้วยแนวคิด Layer ทู ที่ช่วยให้การทำธุรกรรมเร็วขึ้น ค่าธรรมเนียมถูกลง หรือพูดง่ายๆก็คือเหมือนติดเครื่องยนต์ Supercharge ให้ Bitcoin ที่วิ่งได้ไวขึ้น ประหยัดขึ้น และมีลูกเล่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ขณะนี้โทเค็นดั้งเดิมของ Bitcoin Hyper หรือ Hyper กำลังเปิดขาย Presale อย่างต่อเนื่อง โดยระดมทุนไปแล้วกว่า สาม ล้านดอลลาร์ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูน หนึ่งสองสองเจ็ดห้า ดอลลาร์ต่อเหรียญ ทางทีมงานเปิดเผยว่านอกจากจะสามารถเข้าร่วม ไอ ซี โอ ได้แล้ว ยังมีโทเค็นมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรียญที่ถูกล็อกไว้เรียบร้อย ในขณะที่สถานการณ์การเมืองและเศรษฐกิจยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน โดยเฉพาะการเจรจาภาษีระหว่างสหรัฐกับประเทศอื่นๆ ยังดำเนินต่อไป นโยบายชะลอการเก็บภาษี เก้าสิบ วัน ซึ่งจะหมดอายุในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อทิศทางของตลาดโดยรวม
Bitcoin Hyper ได้แก้ปัญหาที่ Bitcoin เผชิญมานาน ทั้งเรื่องของธุรกรรมที่ช้าและค่าธรรมเนียมที่สูง โดยได้อาศัยเทคโนโลยี Layer ทู เข้ามาช่วย ประสิทธิภาพจึงเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน และยังเพิ่มความสามารถในการใช้งาน Smart Contract ทำให้ Bitcoin สามารถเข้าไปมีบทบาทใน DeFi เอ็น เอฟ ที และแอปพลิเคชันต่างๆได้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มุมมองในวงการ crypto ยังคงแตกออกเป็นสองฝั่ง โดยฝั่งหนึ่งมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะ Bitcoin Hyper ใช้เครื่องเสมือน Solana หรือ Solana วี เอ็ม มาช่วยเพิ่มความเร็ว ลดค่าธรรมเนียม และรองรับ Smart Contract เป็นนวัตกรรมที่น่าจับตามองเลยทีเดียวค่ะ แต่อีกฝ่ายก็ตั้งคำถามว่านี่อาจจะเป็นแค่การอาศัยชื่อเสียงของ Bitcoin โดยยังไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนในตลาด ข้อกังวลเรื่องความปลอดภัยและความเป็นแบบกระจายศูนย์ หรือ Decentralization ก็ยังคงมีอยู่ค่ะ และสรุปคือเทคโนโลยีถือว่าก้าวหน้ามากค่ะ แต่ก็ยังคงมีความเสี่ยงในการลงทุนที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ อันดับของ Coinbase บน App Store มีความเกี่ยวข้องกับวัฏจักรของตลาดอย่างใกล้ชิดค่ะ ในช่วงของตลาดกระทิง อันดับของ Coinbase มักจะพุ่งเข้าท็อป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โดยผู้ใช้งานรายย่อยได้แห่กันดาวน์โหลดแอป ความเคลื่อนไหวในตลาดก็พุ่งสูงขึ้น แต่พอเป็นช่วงของตลาดหมีหรือช่วงที่ซบเซา อันดับก็อาจจะตกลงไปต่ำกว่า ห้าร้อย ค่ะ ทำให้ความสนใจก็ลดฮวบตามลงไปเช่นกัน ดังนั้นอันดับของ Coinbase จึงเปรียบเสมือนกับการพยากรณ์อากาศของตลาด crypto ค่ะ ที่สามารถบอกได้ทั้งกระแสร้อนแรงและอารมณ์ของนักลงทุนรายย่อย และล่าสุดอันดับนี้ก็ได้มีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ค่ะ แล้วแบบนี้ถือเป็นสัญญาณบวกหรือลบกันแน่ ต้องรอดูกันเลยค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้ อันดับแอป Coinbase ใน App Store สหรัฐอเมริกาได้พุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สะท้อนถึงความคึกคักของตลาด crypto โดยตามข้อมูลจาก Sensor Tower อันดับของ Coinbase ได้ขยับขึ้นจากอันดับที่ สามร้อยแปดสิบหก ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ในช่วงเดือนที่ผ่านมา ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยการเปลี่ยนแปลงนี้เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับราคา Bitcoin โดยเฉพาะหลังจากที่ราคาพุ่งทะลุระดับ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์
What's happened in twenty twenty-five in terms of, you know, a little bit of a price correction is more about just things getting uh, perhaps a little bit over exuberant. But what I see, what I can say is some of what we've seen lately seems to be self-fulfilling.
ตลาดมีการตีความที่แตกต่างกัน บางนักวิเคราะห์มองว่าอันดับของ Coinbase ที่พุ่งขึ้นเป็นสัญญาณว่ารายย่อยเริ่มกลับเข้าสู่ตลาด แต่อังเดร เดลากอส หัวหน้าฝ่ายวิจัยของ Bitwise ชี้ว่า แม้ราคา Bitcoin จะขึ้นสูง แต่จำนวนการค้นหาบน Google ยังคงต่ำกว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แสดงว่าความสนใจจากรายย่อยยังกลับมาไม่เต็มที่
ในรอบนี้ของตลาดกระทิงแตกต่างจากรอบก่อนๆค่ะ จุดเปลี่ยนใหญ่คือการเปิดตัว อี ที เอฟ แบบ Spot ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ Bitcoin อี ที เอฟ แบบ Spot ได้เปิดตัว และดึงเงินลงทุนมากกว่า ห้าหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ ในเดือนกรกฎาคมค่ะ Ethereum Spot อี ที เอฟ ก็ได้เปิดขายเช่นกัน และดูดเงินไปอีก หกพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ ตอนนี้นักลงทุนสามารถลงทุนใน crypto ผ่านโบรกเกอร์ดั้งเดิมได้ โดยไม่จำเป็นต้องโหลดแอป Coinbase แล้วค่ะ สิ่งนี้ทำให้อันดับแอปไม่ได้สะท้อนความร้อนแรงของตลาดอีกต่อไป แต่ในทางกลับกันค่ะนักลงทุนรายย่อยนอกวงเริ่มให้ความสนใจกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เช่นหุ้นโทเค็นบน Robinhood หุ้นของบริษัทที่ถือ บี ที ซี กับ อี ที เอช อย่าง Meta Planet และ Chainlink ที่ราคาพุ่ง การเตรียมเข้าตลาดของ Circle ที่ดันความนิยมของ Stablecoin ขึ้นมา รายย่อยในสหรัฐได้หันไปใช้ตลาดการเงินแบบมีการกำกับดูแล แต่ก็ยังได้ประโยชน์จากกระแส crypto อยู่ดีค่ะ เมื่อแพลตฟอร์มอย่าง Robinhood และ Binance ดอท ยู เอส แย่งชิงผู้ใช้ ตลาดก็ยิ่งกระจายตัวมากขึ้น อันดับแอปเดี่ยวๆ จึงอาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดที่เชื่อถือได้อีกต่อไป แต่ถ้ามัวยึดติดกับตัวชี้วัดเก่าๆ ก็อาจจะพลาดโอกาสสำคัญในรอบนี้ไปก็ได้ค่ะ ก่อนหน้านี้กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ถึงกับผวาค่ะ เมื่อเห็นปากีสถานมีแผนที่จะนำพลังงานไฟฟ้าที่เหลือใช้มาขุด bitcoin จึงได้รีบออกมาปฏิเสธทันทีว่าจะไม่ให้เงินอุดหนุนไฟฟ้ากับกลุ่มนักขุด แต่ปากีสถานกลับไม่สะทกสะท้านเลยค่ะ แถมยังเดินหน้าอย่างเต็มสูบ โดยในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ได้จัดสรรพลังงานกว่า สองพัน เมกะวัตต์ เพื่อใช้กับโครงการขุด bitcoin และพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ ขณะเดียวกันทาง ไอ เอ็ม เอฟ ก็ยังคงไม่วางใจในนโยบายของ crypto ของเอลซัลวาดอร์เช่นกันค่ะ แต่เอลซัลวาดอร์ก็ยังคงเดินหน้าเก็บสะสมอย่างไม่หวั่นไหว และปัจจุบันประเทศได้ถือครอง bitcoin มากกว่า หกพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญค่ะ ซึ่งคิดเป็นมูลค่าราวกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือตอนนี้ทั้งสองประเทศที่เคยเป็นตัวจี๊ดในสายตาของ ไอ เอ็ม เอฟ กลับมาจับมือกัน ร่วมกันศึกษาความเป็นไปได้ของ bitcoin ร่วมกันอีกด้วยค่ะ
ล่าสุด บิลาบิน ซากีฟ ซี อี โอ ของคณะกรรมการ crypto แห่งปากีสถาน ซึ่งยังคงดำรงตำแหน่งผู้ช่วยพิเศษด้าน crypto และบล็อกเชนของนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางไปพบกับประธานาธิบดีนายิบ บูเคเลของเอลซัลวาดอร์ โดยทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกัน โดยเน้นไปในแนวทางการนำ bitcoin มาใช้ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งบทสรุปของการพบปะคือการลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนงเพื่อความร่วมมือด้าน crypto โดยกำหนดกรอบการดำเนินงานร่วมกันเกี่ยวกับ Bitcoin โดยให้ความสำคัญกับการนำไปใช้ในภาครัฐ การใช้บล็อกเชนเพื่อส่งเสริมการเข้าถึงบริการทางการเงิน และการกำหนดนโยบายสำหรับประเทศ เศรษฐกิจเกิดใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ
In a meeting at the White House, Pakistan's Minister of State for Crypto and Blockchain, Bilal bin Saqib, met with Robert Beau Hines, Executive Director of the U S President Donald Trump Council on Digital Assets. According to an official press release, the two discussed strategic alignment on digital assets, including Bitcoin integration and the future of decentralized infrastructure.
ตอนที่เอลซัลวาดอร์ตัดสินใจประกาศให้ bitcoin เป็นสกุลเงินถูกกฎหมายเมื่อหลายปีก่อน หลายคนก็ได้มองว่าเป็นการตัดสินใจที่บ้าบิ่นสุดๆไปเลยค่ะ แต่ตอนนี้เอลซัลวาดอร์กลับกลายเป็นต้นแบบที่ปากีสถานยังยึดถือ การลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนงครั้งนี้ หมายความว่าทั้งสองประเทศได้เริ่มความร่วมมือกันอย่างเป็นทางการ ในโครงการที่เกี่ยวข้องกับ bitcoin โดยบิลบินซากิบค่ะจากฝั่งปากีสถานถึงขั้นโพสต์ยกย่องประธานาธิบดีบูเคเล่แห่งเอลซัลวาดอร์บนแพลตฟอร์ม X ว่าเป็นหนึ่งในผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่สุดในยุคนี้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นค่ะ คือในขณะที่ปากีสถานยังถือครองเงินกู้จาก ไอ เอ็ม เอฟ กว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ แต่ก็ยังกล้าเดินหน้าในวงการ crypto อย่างต่อเนื่อง บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าใจถึงมากจริงๆ
เจอโรม Powell ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดได้ออกมาตอบโต้กรณีที่ผู้อำนวยการงบประมาณประจำทำเนียบขาวตั้งข้อสงสัยเรื่องโครงการปรับปรุงอาคารของเฟดที่มีมูลค่าสูงถึง สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ โดยได้ยืนยันว่าเฟดให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับความโปร่งใสและมีการตรวจสอบโครงการนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด รวมถึงมีผู้ตรวจสอบโครงการร่วมกำกับดูแลมาตลอด ตามข้อมูลจาก Polymarket ความเป็นไปได้ที่โดนัลด์ Trump จะพยายามปลดเจอโรม Powell ออกจากตำแหน่งก่อนสิ้นเดือนสิงหาคม มีเพียงแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขณะที่ความน่าจะเป็นที่ Powell จะลงจากตำแหน่งประธานเฟดภายในปีนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Backpack ได้โพสต์ประกาศผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าได้เปิดให้บริการช่องทางการขายหนี้ เอฟ ที เอ็กซ์ อย่างเป็นทางการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหนี้ทั่วโลกผ่านกระบวนการแบบครบวงจร ตั้งแต่การยืนยันตัวตน การตรวจสอบสิทธิ์ในหนี้ การยืนยันราคา ไปจนถึงการชำระเงิน แหล่งข่าววงในเปิดเผยว่าบรรดาผู้บริหารระดับสูงด้านการคลัง จากประเทศเศรษฐกิจหลักในกลุ่ม จี ทเวนตี้ ได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของมาตรการเก็บภาษีในอัตราที่สูงของประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก ในการประชุมที่จัดขึ้นใกล้เมืองเดอร์บัน ประเทศแอฟริกาใต้ Kraken เพิ่งเปิดตัวแพลตฟอร์ม ฟิวเจอร์ crypto ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลสำหรับลูกค้าชาวอเมริกัน โดยอนุญาตให้ผู้ใช้ในสหรัฐสามารถเทรดสัญญาฟิวเจอร์ส Bitcoin และ Ethereum ที่จดทะเบียนในตลาด ซี เอ็ม อี ได้อย่างถูกกฎหมาย
และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการ crypto บล็อกเชน และเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกค่ะ รวมถึงรายการ Investor Code ค่ะ พอดแคสต์ที่เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องราวและกลยุทธ์ของนักลงทุน รวมถึงธุรกิจที่เปลี่ยนโลก และทุกคนอยากให้เรามาเจาะลึกกันถึงเรื่องราวของใครอีก คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ และหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามค่ะ เพื่อเป็นสมาชิกของช่องเรา และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ แล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเรา แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ